ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิปอย่างหนึ่งจะเป็นการคลิปการเปลี่ยนยางนะครับ อันนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่เราจะเปลี่ยนยางนะครับ ก็ ยางเดิมที่ใช้มาก็จะมันเริ่มหมดสภาพแล้วนะครับเนี่ยครับ สภาพมันเริ่ม แข็งดอกมันจะเหลือบ้างนิดหน่อย แต่สภาพยางมันเริ่มหลุดเริ่มร่อนเริ่มมีฉีกนะครับ ลักษณะนี้ ก็ ถ้านับอายุการใช้งานก็มัน ประมาณหกปีแล้ว จำนวนกิโลก็ ห้าหมื่น กว่าโล เกือบจะ หกหมื่น แล้ว มันก็ถึงช่วงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้เดิมทีจะเป็นโยโกฮาม่าเฟว่านะครับเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ ตัวนี้ ก็ใช้มาคุ้มนะครับตัวนี้ จริงๆไอ้ยางรุ่นนี้เป็นยางที่ดีมากนะเป็นยางที่ สปอร์ตที่สามารถตอบสนองการใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีครับ ทั้งเรื่องเสียงทั้งเรื่องความนุ่มอยู่ใน ระดับที่รับได้นะครับ ถ้าเทียบในยางสปอร์ตด้วยกันเนี่ย อันนี้ผมให้เป็นอันดับ แรกๆขึ้นมาเลยครับ ก็ ก็ เทียบเคียงกับพวกบิสโตนในตัวมิชลินลักษณะนั้นนะครับ ก็ใกล้เคียงลองๆลงมาหน่อยครับตัวนี้ แต่ ถ้าราคามันไม่โดดพึ่งไม่พุ่งไปหลายร้อยเนี่ย ก็สี่ห้าร้อยเนี่ย ก็น่าจะใช้ รุ่นเดิมนะแต่นี้คือราคามันพุ่งขึ้นเกือบเกือบจะเท่าไอ้พวกบิสโตนพวกมิชลินอะก็เลยจะหาตัวลองๆมาเปลี่ยนนะครับ ลองเปลี่ยนรุ่นดู ซึ่งไอเสียงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเทียบกับตัวยางใหม่ให้ดูนะครับ ส่วนในยางใหม่ที่เลือกมานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะเลือกรุ่นรองลงมาหน่อย จะเป็น Goodyear Eagle F1 sport นะครับ ไซส์ สองศูนย์ห้าสี่ห้า ขอบ สิบหก นะครับ ก็สเปคคร่าวๆของตัว ตามที่ระบุมานะครับ ระดับเสียงอยู่ที่ เจ็ดสิบ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สิบจุดห้า นะครับ ระดับ E ถนนเปียกได้ระดับ B นะครับ ตรงนี้ จะเห็นว่าจุดเด่นจะอยู่ที่การรีดน้ำตรงถนนเปียกตรงนี้นะครับ อันนี้คือสเปคคร่าวๆนะครับ คือมัน มันตรวจสอบมาผ่านมาตรฐานมอกแล้วครับ ก็ตัวตรงนี้ ตรงระดับเสียงเหมือนจะดังกว่าโยโกฮาม่าอยู่ นิดหนึ่งอะโยโกฮาม่าได้ หกจุดเก้า อันนี้จะเป็นรุ่นที่มันปรับปรุงต่อเนื่องมาจากตัว Direction ไฟ นะครับ ตัวนี้ ก็ดูการรีวิวต่างๆเขาว่าอยู่ในระดับดีขึ้นดีขึ้นมากนะครับ ตรงนี้ ทีนี้มาดูเรื่องลายดอกยางต่างๆครับ ลายดอกยางมันจะดูเรียบร้อยเรียบร้อยไม่เหมือนไม่เหมือนลายสปอร์ตนะฮะ ตรงเนี้ย มันจะเหมือนยางทั่วๆไป อันนี้ฝั่งด้านใน อันนี้ฝั่งด้านนอกนะครับ มันจะเหมือนดีไซน์เป็นเล็บเหี่ยวครับ ที่เขาบอกมาตัวเนี้ย ส่วนด้านนอกไอ้ตรงเนื้อยางมันจะดูแน่นกว่านะครับ ตรงนี้ ส่วนร่องตรงกลางอาจจะมีความลึกความกว้างนะครับ เราสังเกตว่าทั้งทางด้านซ้ายที่มันอยู่ด้านนอกร่องมันจะแคบกว่านะครับ ไอ้ด้านในมันจะร่องมันจะใหญ่กว่า นี่นะครับ ด้านซ้ายคือด้านนอกนะครับ อันนี้มาดูด้านใน ก็จะมี rim guard นะครับ ตรงนี้ นี่เดี๋ยวปรับกล้องให้ดู อ่า นี่ครับ ก็จะมี rim guard safe safe ขอบแม็กไว้หน่อยนะครับ ตรงนี้ มาพร้อมนะครับ อันนี้ก็สั่งออนไลน์มาครับ เดี๋ยวจะมาสั่งจะมาให้ร้านข้างนอกใส่ครับ ทีนี้มาดูเรื่อง tread wear กัน ค่า tread wear นะครับ ค่า tread wear อยู่ที่ สามร้อย นะครับ temp เอ เอ ก็เหมือนจะเท่าตัวโยโกฮาม่าเฟว่านะครับ สามร้อย ตรงนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ยางเป็นยางสัปดาห์ใหม่ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ลักษณะสเปคต่างๆ เดี๋ยวเราไปหาร้านใส่กัน ทีนี้ก็ใส่มาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เข้ากับตัวรถก็ นี่ครับ ที่ด้านนอกที่ดู ลายมันจะไม่ค่อยเหมือนยางสปอร์ตเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้าง นี่ครับ ดูเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อย ตัวนี้ครับ ยางมันจะเป็นแบบ outside บังคับ outside นะครับ นี่ครับ ซี ซี ตรงเนี้ย มันจะชี้ลง แต่ถ้าเป็นอีกฝั่งเนี่ย อีกฝั่งนึงด้านด้านใน ด้านในมันจะไม่มีนะครับ ไอ้ลายที่คล้ายๆกรงเล็บเหยี่ยวเนี่ย เวลาที่มันอยู่ เวลาล้อที่ใส่ด้านขวาเนี่ยครับ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงกรงเล็บมันจะเหมือนชี้ไปด้านหน้านะครับ เนี่ย เวลาอยู่อีกฝั่งมันบังคับด้านนอกนะครับ มันจะชี้ย้อนศรออกมาก็คือมันบังคับด้านในด้านนอกแต่ไม่บังคับทิศทางการวิ่งนะครับ อันนี้คือเรื่องจุดสังเกตของตัวยางรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ จะสังเกตว่ามันวิ่งอีกอีกแถบหนึ่งสองฝั่ง นี่นะครับ อันนี้คือด้านนอก เวลาใส่มันจะมีฝั่งหนึ่งชี้ด้านนอกอีกฝั่งหนึ่งจะชี้ย้อนกลับนะครับเวลาใส่ อันนี้ก็ให้ดูกันนะครับ อันนี้ จากที่วิ่งมาจากร้านมาบ้านนะครับ ไม่กี่สิบโลก็ฟีลลิ่งยังไม่ได้ต่างจาก เฟว่าเจ็ดศูนย์หนึ่งเท่าไหร่นะครับ เรื่องเสียงดังก็ยังวัดอะไรไม่ได้ครับมันจะยังเป็นยางใหม่อยู่ มันยังไม่ได้เซ็ตตัวยังสัมผัสหน้าถนนไม่เต็มที่นะครับอันนี้คือมาวันแรกเลยก็เพิ่งถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็ลมยางมันแข็งด้วยครับร้านใส่มาสามสิบห้านะครับ ค่อนข้างแข็งเลย เดี๋ยวผมจะ ทดลองเสียงปรับปรับลมยางให้ได้ที่แล้วก็ทดลองเสียงกับเทียบกับยางเก่าให้ดูนะครับว่าต่างกันแค่ไหนนะครับ นี่ครับ
เจ็ดสิบค้างไว้ที่เจ็ดสิบเลย อันนี้ชุดเก่านะ เสียงประมาณนี้นะ
โอเคครับ อันนี้ก็ผ่านไป อันนี้หลังจากผ่านไปหกร้อยกว่าเกือบเจ็ดร้อยกิโลนะครับ แล้วก็เทียบเสียงกันให้ดูนะครับ ระหว่างคลิปเก่ากับคลิปใหม่โดยใช้มือถือครับ เมื่อกี้คือคลิปจากมือถือนะครับ อันนี้ก็หลังจากหน้ายางสัมผัสถนนเต็มที่เรามาสรุปกันนะครับ อันนี้สำหรับ Eagle เอฟ วัน นะครับ ก็สรุปว่ามีความใช้ได้นะครับ อันนี้ผมจะเทียบในระดับยางชนิดยางสปอร์ตเหมือนกันเท่านั้นนะ ผมจะไม่พูดถึงยางสไตล์นุ่มเงียบเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ลักษณะยางมันใช้งานความนุ่มเรื่องเสียงเนี่ยมันคนละเรื่องกันครับ อย่ามาดราม่ากันนะครับ สำหรับเรื่องความนุ่มผมก็ให้ผ่านนะครับ มันไม่ได้กระด้างแบบมากนะครับ เหมือนวันแรกที่ใส่มาคือลมยางใส่มาแข็งปังเลย อันนั้นคือกระด้างไปนิดนะครับ ก็เทียบกับตัวโยโกฮาม่าเฟว่าเจ็ดศูนย์หนึ่งอ่ะ ในเรื่องความนุ่มเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันแบบรู้สึกกันมากนะครับ เอานี้ผมเอาเท่าที่จำได้ในตอนที่เปลี่ยนใหม่ๆนะครับ มีความใกล้เคียงกันมากนะครับ ส่วนไปในเรื่องของเสียงก็อย่างที่เห็นนะครับ ดอกยางค่อนข้างมีดอกยางมันจะไม่ได้สปอร์ตจ๋าครับ ความเงียบก็ใกล้เคียงกันมากนะครับ แต่ผมอาจจะจำแบบละเอียดละเอียดไม่ได้ครับสำหรับตัวเฟว่าเจ็ดศูนย์หนึ่งตอนเปลี่ยนใหม่ๆนะ แต่ก็เทียบกับตัวยางลักษณะเสียงยางเก่าอ่ะ ก็เห็นว่ามันไม่ได้ไม่ได้ดังมากนะครับสำหรับเจ็ดศูนย์หนึ่งอ่ะ ก็จะยังไม่ต่างกันมาก ส่วนเรื่องการเกาะถนนถนนแห้งอ่ะ จะมีความหนึบใช้ได้นะครับ ส่วนผมจะลองเข้าโค้งหนักๆเข้าโค้งแรงๆไอ้ตรงเนี้ยแก้มยางตรงเนี้ย ถ้าเกิดลมยางอ่อนกว่านี้มันจะดูเอาออกอาการนิ่มนิ่มไปนิดหนึ่งนะครับ ตรงแก้มยางมันค่อนข้างนิ่ม ก็จะเริ่มจะเติมลมยางมากกว่าตัวตอนใช้เฟว่าเจ็ดศูนย์หนึ่งข้างละหนึ่งปอนด์นะครับ เดิมใช้สามสิบสามผมก็ใส่ไปสามสิบสี่ครับตรงเนี้ย ก็มีความลงตัวนะครับ ไม่ไม่ย้วยเกินไป ไม่แข็งเกินไปอ่ะ ผมเติมที่สามสิบสี่สำหรับไซส์นี้นะครับ ร้านเติมมาสาม สามสิบห้าผมว่ามันกระด้างไปนิดหนึ่ง ผมก็เลยปล่อยออกนะครับ ข้างหน้าสามสิบสี่ข้างหลังสามสิบสามครับสำหรับไซส์นี้นะครับ สองศูนย์ห้า สี่ห้า ขอบสิบหก ไซส์อื่นไม่แน่ใจนะครับสำหรับคนอื่น สำหรับผมใช้เท่านี้นะครับ ลงตัวสำหรับผมนะครับ อันนี้ในเรื่องการเกาะถนนแห้งนะครับ ไม่มีอาการอะไรนะครับพอเจออารมณ์การที่ลงตัวนะครับ ทีนี้ มาในเรื่องถนนเปียกนะครับการขับฝ่าฝน ไอ้เจ็ดร้อยกว่าหกเจ็ดร้อยกิโลเนี่ยเพิ่งขับฝ่าฝนไปครั้งเดียวนะครับฝ่าฝนหนักๆก็ทดลองขับ ขับฝ่าฝนขับลงแอ่งน้ำ ก็ระยะใกล้ๆครับไม่ได้ไกล ก็ไม่เจอการแกว่งอะไรนะครับไม่เจอการเหินนะครับ แต่อาจจะไม่นิ่งกริบแบบตัวเจ็ดไฟฟ้าเจ็ดศูนย์หนึ่งเท่าไหร่นะครับแต่ก็คือไม่ได้เหินไม่ได้ลอยอะไรน่ากลัวนะครับ ก็ยังอยู่ใน ระดับใช้ได้มีความนิ่งใช้ได้ครับ แต่อยู่ในระดับความเร็วที่ พอดีพอดีครับเจ็ดแปดสิบนะครับ ไม่ใช่อัดมาเป็นร้อยอันนั้นผมไม่ได้เทสนะครับ ก็อยู่ในระดับใช้ได้แปดสิบกว่าเนี่ย เอาอยู่นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกอันนี้คือยางมันยางเป็นยางใหม่ๆนะครับ ไอ้ระดับไอ้คำว่า Goodyear ดีปีเดียวเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ ไม่ได้เทสนะครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงนะครับ อันนี้ผมเทสเท่าที่จำได้ในระดับยางใหม่ด้วยกันนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย ไม่ถึงไม่ได้มีระดับ ไม่ใช่ยางที่แย่นะครับ ถ้าเทียบกับราคาก็คือถือว่าโอเคนะครับตรงนี้ ส่วนในเรื่องลายดอกยางเนี่ยอันอาจจะขัดใจผมหน่อยก็คือมันจะธรรมดาธรรมดาไปหน่อยนะครับ ลายดอกยางมันออกแนว คล้ายๆเป็นยางนุ่มเงียบทั่วไป มันไม่ค่อยสปอร์ตเท่าไหร่ แต่ก็ มันค่อนข้างเน้นไปทางการ เรื่องเสียงกับเรื่อง การวิ่งในถนนเปียกนะครับที่เขาปรับปรับปรุงในส่วนนี้เข้ามานะครับ ก็สรุปว่าไอ้ตัวยาง Eagle เจ็ดศูนย์หนึ่งไอ้ Eagle F วัน เนี่ย ก็เป็นยางที่คุ้มนะครับเรื่องเสียงผมให้ สี่จุดห้า ไอ้เรื่องถนนแห้งผมให้ สี่จุดห้า เรื่องถนนเปียก ผมให้ สี่เต็มห้า ส่วนในเรื่องความสวยงามผมให้แค่สามนะครับ ก็เรื่องลายดอกยางกับเรื่องแก้มยางเนี่ยมันจะออกแนวโล้นๆกลมๆไปหน่อย ผมไม่ค่อยชอบลักษณะโล้นๆกลมๆนะครับ ถ้าเป็นโยโกมาจะเป็นแนวตั้งๆแล้วก็ลายมันจะสวยกว่านี้นะครับ แต่ก็แล้วแต่ความชอบอันนี้ ชอบใครชอบมานะครับ ก็ด้วยราคา ด้วยประสิทธิภาพยางที่ได้นะผมว่ามันคุ้มค่านะครับตัวนี้ก็เลยเอาตัวนี้มา อันนี้ก็ เป็นเรื่องคลิปการรีวิวยางมาให้ดูให้ดูนะครับ ส่วนในเรื่องดีปีเดียวเนี่ยเดี๋ยวครบปีผมจะมารีวิวกันอีกทีนะครับ อันนี้ก็เป็นการสรุปการทดลองยางตัว เอ่อยางใหม่ของ Eagle F วัน นะครับ อันนี้ก็เป็นการพัฒนาต่อมาจาก Direction ห้า นะครับ มาต่อเนื่อง ไอรุ่น Direction ห้า ก็ เสียงคำชมรีวิวต่างๆก็ว่าดีนะครับ ไอตัวนี้ก็ รีวิวต่างๆที่เริ่มมีเริ่มมีมาบ้างอะ รีวิวว่าดีนะครับ ก็เลยลองมา test กันให้ดูนะครับ ก็ใครสนใจสเปค ยางสปอร์ตที่ใน ระดับที่คุ้มค่าไม่ได้ซิ่งจ๋าเนี่ย ราคาเป็นตัวรองลงมาในเกรดรองลงมาไอตัวเนี้ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ Eagle F วัน นะครับ เดี๋ยวครบหนึ่งวิวผมจะมารีวิวอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ก็ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ